สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำบวบผัดไข่ใส่หมูสับค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ อร่อยๆนะคะ และมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ หน้าตาอาจจะไม่น่าทานนะ แต่อร่อยมากๆเลยค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยค่ะ เราไปเริ่มที่เก็บบวบกันนะคะ อันนี้จิ๊บปลูกไว้หลังบ้านค่ะ จิ๊บปลูกไว้ปีละต้น2ต้นนะคะ ได้กินเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นบวบหอมนะคะ ลูกยาวและลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ จิ๊บก็กินช้าไปหน่อยนะ เขาก็เริ่มแก่แล้ว แต่ก็มีลูกอ่อนอยู่นะคะ นี่ค่ะ เขายังมีลูกอ่อนอยู่นะ อันนี้ก็สามารถเอาไปผัดได้ค่ะ แต่ว่าของจิ๊บนี่ลูกเดียวก็ใหญ่แล้วนะคะ ก็ได้1จานแล้วนะ บวบหอมค่ะ1ลูกนะ ชั่งได้ประมาณ300กรัมค่ะ เขาแก่นะ จิ๊บก็เลยจะเอาเปลือกออกนะคะ ก็ใช้มีด2คมเนี่ยฝานเปลือกออกเลยนะคะ ถ้าลูกอ่อนๆเนี่ยก็ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะ เพราะว่าเปลือกเขาจะยังนิ่มอยู่นะ พอเอาเปลือกออกเสร็จแล้วนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบเลยนะคะ คือเขาก็ยังไม่แก่มากนะ ถ้าเขาแก่มากเม็ดเขาก็จะแบบแข็งกว่านี้นะคะ อันนี้เม็ดเขายังนุ่มอยู่นะ เคี้ยวกรุบๆกำลังดีนะคะ ค่ะพอหั่นเสร็จแล้วนะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีบวบหอมหมูสับซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมไข่ไก่กระเทียม และผงปรุงรสค่ะ เราไปเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูนะคะ วันนี้จิ๊บใช้น้ำมันหมู2ช้อนค่ะ ใส่กระเทียมสับ2ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้กระเทียมเหลืองหอมเลยค่ะพอกระเทียมเหลืองหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ แล้วผัดไข่ไก่ให้สุกนะคะ พอไข่ไก่สุกเสร็จแล้วนะ ก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ของจิ๊บเอาแช่ฟรีซไว้นะ เขาก็ยังไม่นิ่มเท่าไหร่ จิ๊บก็จะใช้ตะหลิวเนี่ยค่ะ ค่อยๆยีให้เขาเป็นชิ้นเล็กนะคะ ทีนี้ก็ผัดให้สุกเลยค่ะ พอผัดสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่บวบหอมที่เราหั่นเอาไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย พอใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ผัดเขานิดหน่อยนะ เขาก็จะแห้งนิดนึงนะคะ จิ๊บก็จะใส่น้ำลงไป1ช้อนค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ เพราะว่าในบวบเนี่ยเขามีน้ำอยู่ ถ้าเราผัดไปเนี่ยน้ำเขาจะออกมานะคะ ทีนี้ก็ผัดบวบให้สุกเลยค่ะ พอบวบสุกแล้วเราจะปรุงรสกันนะคะ ผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อน ซอสหอยนางรม1ช้อน และน้ำตาลครึ่งช้อนค่ะ ตัดรสนิดหน่อยนะ ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครคิดว่าจืดไปก็สามารถเติมซีอิ๊วขาวได้ ถ้าใครคิดว่าเค็มไปก็สามารถเติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ เพื่อลดความเค็มนะ แต่ของจิ๊บก็ประมาณนี้ก็พอดีแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอาไปตักเสิร์ฟร้อนๆได้เลยนะคะ หน้าตาไม่สวยนะคะ แต่อร่อยและมีประโยชน์มากๆเลย เขามีกากใยเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วยขับลมบวบมีฤทธิ์เย็นนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างมากๆเลย จิ๊บแปะประโยชน์ของบวบไว้ให้ที่ใต้กล่องข้อความคำอธิบายคลิปนะคะ เพื่อนๆไปดูกันได้นะคะ ทำง่ายมากๆ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ